สวัสดีครับผม ช่องน้าตั๊มพาเพลินนะครับ ก็วันนี้จะมา สอนทำบั้งลันดักปลาไหลนะครับ โดยใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ เดี๋ยว ไปติดตามชมวิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ เอาท่อมาผ่านะครับ มันเป็นท่อเส้นยาวๆอย่างนี้นะครับ เราก็เอามาผ่าครึ่งนะครับ ตัดแบ่งครึ่ง มันจะได้อยู่ประมาณเมตร เมตรหน่อยๆครับ แล้วเราก็มาผ่า ผ่าหัว เดี๋ยวทำการผ่าหัว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ผ่าสี่ สี่ช่อง สี่เส้น เพื่อให้มันพับได้นะครับ จะ พอพับแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะ คือปิด เราจะปิดหัวนี้ไปเลยครับ แล้วเราก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาผ่าช่อง เป็นที่ให้ ปลามันขึ้นมาหายใจได้นะครับ ก็จะผ่าเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีช่องให้ปลามันขึ้นมาหายใจหน่อยนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวรอไปลนไฟนะครับ เดี๋ยวค่อยไปติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็ เอาที่รอยที่เราผ่าไว้มาลนไฟนะครับ เพื่อจะพับมันนะครับ มันจะได้พับง่ายๆนะครับ จะได้อ่อนๆ ลนไม่ต้องลนจนร้อนมากนะครับ ร้อนมากมัน ร้อนมือเราด้วย เอาแค่พับได้นะครับ นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีต่อไปครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการทำลิ้นมันนะครับ ลิ้นปากรูนะครับ ก็อันนี้เป็นแกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับ ผมเอามาตัดนะครับ แล้วก็ เล็มให้มัน พอไม่ขูดกับปาก ใน ปากรันเราครับ แล้วเราก็ เอาแค่ พอพับได้พอครับ นี่ครับ แล้วก็มาผ่า ผ่าบั้งรันเรา ผ่าแค่นี้พอนะครับ ผ่าเฉียงๆนะครับ แล้วก็ดันลงไปเลยครับ ถ้ามันแน่นเราก็เอามาตัดแต่งเอานะครับ แล้วดูว่ามันติดตรงไหนมันจะมีรอย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเสียงอะไรในห้องนั้น ไม่มีใครโทรมาเลย
อันนี้ ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ ครับผม นี่นะครับจะมาดู รันที่เราใส่ไว้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มาเดินเก็บกันนะ มีอยู่หกอัน
ห่วย นี่ก็ตีดินี่
มีอยู่หกอันนะครับ ใส่ไว้ เดี๋ยวจะมาเดินเก็บกันนะครับ มัน จะมีไหมปลาไหล เราจะมาไล่ดูกัน อันแรกนะครับ จุดแรก ไม่น่าจะมีนะ เงียบๆ นิ่งๆ เงียบกิ๊บ ไม่มีครับ
อุ้ย
ไปอันต่อไป
โอ้โอ้โหยังมาชนหัว
เมื่อวานก็ตอน เอามาใส่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับมันมืดก่อนนะครับ พอดีไม่มีไฟ โอ้ตัวน้อยแท้ครับ
ไหนขอดูหน่อย ว้าย อาป้าเราขอดูหน่อย
ปล่อยไปแล้ว
อ้าวปล่อยไปไหม
ตัวมันเล็ก
แล้วก็จิ้วเดียวเนี่ยนะ
มันลอดออกได้นี่
กระจิ้วเดียวเนี่ยนะว้าย
ดูอันต่อไปครับ ก็ใส่ไว้ประมาณหกอันไม่รู้ว่า ยังไง ไม่มี
ป๊าป๊ามีไหม
สงสัยต้องไปเปลี่ยนที่ใส่ซะแล้วครับแถวนี้น่าจะมี
มีแค่ทุ่งนาเนี่ยแหละเราเห็นมันกระเด็นมา เห็นมันกระเด็นมาหากำแพงเต็มเลย อันนี้ไม่ใช่สายเหตุเลย
เดี๋ยวต้องเดินเดี๋ยวต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ
ป๊าป๊าเราเจอของยายด้วย ป๊าป๊าของป๊าป๊าไปอยู่นู่นเลยเหรอ
ข้ามยังไงไม่ให้เลอะเยอะ อืม ไม่มีเลยหรือไง ไม่มีหรือผมใส่ไม่เป็น อืม มันน่าจะมีตัวนะ ตัวเล็กมันยังมีเลยเมื่อกี้ อืม เอาครับ หมดแล้ว เดี๋ยว ตอนเย็นเดี๋ยวลองมันใหม่นะครับ อืม เดี๋ยวไปเดินหาเหยื่อกัน ครับ